สบายดีพี่น้องชาวบ้านดงพุง
สบายดีน้ำสิ อ่ะสบายดีน้ำนี่
อ้าว เฮ้ยไปยังไดมาอย่างไดอันนี้
เออสบายดีสบาย อ้าว ไอรอนมาจากไหนนี่
อ้าวบาโอลิเป็นยังไดมาอย่างไดอันนี้ ฮะ
ข่อยกำลังว่าสิไปอัน ชนบ้านดงพุงนี่
โอ้
ข่อยคือว่าเห็นเจ้าอยู่นี่เจ้าไปยังไง
แล้วมาว่าสิมาบ้านนี่คือกันมันคือสิใจตรงกันทำไมมื้อนี้
เออจังว่า
บ่ โอ้
มาซื้อธงไงนะธงขาด
อยู่บ้านเจ้าบ่มีธงบ่จะมาซื้ออยู่พี่
เออว่าแล้ว
อ๋อบ้านเจ้าบ่มีห้านขายธงบ่จะมาซื้อฮอดดงพุง
บ่มีบ่มี
คือกันกับบ้านอ้ายนี่บ่มี
นั่นกันยูทูบเบอร์คือกันละว่านั่น
บ่มีห้านขายดีโดไอ้มาซื้อฮอดบ้านดงพุง ผู้ใดอ่ะน่ะ
คุ้นๆได้
ไผบ่าวยังอ่ะน่ะ
บ่จัก
หึ
หูเราอยู่
บ่าวยังอ่ะถอดหมวกมึงดูฮะ
โอ้
ไผ
เคยเห็นเพิ่นในใช่ว่าเออเคยเห็นเพิ่นในตู้เย็นโอ้บ่แม่นเนาะเห็นในโทรทัศน์
โอ้ อ้าว เออ เคยเห็นเพิ่นในโทรศัพท์ในทีวี โอ้ว้าวเสียหายเบิดในตู้เย็นซั่น
วันนี้คือได้มาเจอกันหลายคน
เป็นจังไดมาอย่างไดเรามาเจอกันบ้านพี่น้องเอ้ยบ่าวแอร์ไซบุรีกับบ่าวโอลิเซแนล
เฮ้ย
มาอุดหนุนนั่น ร้านค้าบ้านดงพุงพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยสิไปต่อนะก็จังพาเบิ่งตาส้มแล้วกันเนาะ
เอาจะไปใช่มั้ยเนี่ย
กากยังบ่ทันฮู้อยู่ยังบ่ทันเฉลยดอกบ่ทันเฉลย
อันนี้อันเท่าไหร่ เอา
เอาใช่บ่ฮะ โอ้อย่าบอกได้สิมาขายอ้ายคืนอีกบ่เอาได้บ่เอา บ่เอา
บ่ขายดอกอันนี้เด้น่ากินนะ
เออกล้องเฮาแหละพี่น้องเอ้ยนะ โกโปรเฮานั่นแหละเนาะ
นะตอนนี้8,000ปลายเหรอไปชื่อน้องเจ้าแต่กี้
โกโปรเฮาแล้ว มาขายให้เพิ่น
ขายต่อให้
โอ้
ซื้อมาตอนน่ะ 13,500 พุ่น
ได้คือกันมั้นี่
อยากได้แล้วนี่นะ
มา8,000ถ้วนนี่
ไอ้ซื้อตอนน่ะ 13,500น่ะรวมใหม่เลยน่ะ
ไม่อันขาหัก
โอ้อยากได้เด้อพี่น้องเนาะโกโป
เปลี่ยนแล้วใหม่น่ะเปลี่ยนใหม่แล้ว
บอก
เออยังตัวเก่าบ่
ขาหัก
บัดเวลาถ่ายหน้าตัวเองเขาถ่ายไปได้
กระทะไปนี่แหละแต่ว่ามันมุมมันกี่กว้างเลย
มาเหาะนะพี่น้องเอ้ย เอ้า ขาดอีกคนหนึ่งยังบ่เห็นมาจ้ะ มาเลย โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องๆนี่เด้อเนาะบ่าวไอ แอร์ไซบุรีแล้วก็บ่าวโอลิเซแนลพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวสิขึ้นชื่อช่องมาให้ดอก มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาหาน้องสายไหมนำบ่าว แอร์ไซบุรีเพิ่นเนาะ น้องสายไหมแปลว่าเป็นเด็กน้อยที่ว่าอัจฉริยะพี่น้องเอ้ยเนาะคือกล้าเว้ากล้าเฮ็ดกล้าทำกล้าแสดงออกพี่น้องเอ้ยเว้าเป็นขนาดเลยเนาะ มื้อนี้เราก็สิมีโอกาสได้มาพบมาเจอน้องเพิ่นว่าซั่นซะเนาะบ้านอยู่ข้างในหั่นล่ะ โอเคถ้าไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องว่าสิเป็นจังไดว่าซั่นซะ เนาะ นี่ทางเข้าเฮือน น้องเพิ่น แต่เฮือนไผอยู่ข้างหน้า พ่อกำลังไปตามอยู่ว่าซั่น ไปหาขุดจิหล่อบ่เนาะ
ไซบุรีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่แอไซบุรีก็ได้
มาเลย
มากับไป น้องสายไหมอีกแล้วพี่น้องเนาะ ซื้อหมวก แล้วก็ซื้อ ร่ม
มาแล้ว ปั่นรถถีบมา
มื้อนี้ก็บังเอิญว่ามาพบมาพ้อกับทาง
นี่เด้ ไผอันนี้ ไผ เจ้าหั่นแหละไผ
ไหม
ไหม ชื่อเต็มๆเด้น้องหยัง
น้อง ชื่อน้องสายไหม
น้องสายไหม โดยอายุจักปีแล้วน้องสายไหม
35
35ปี โอ้ มันก็สิเว้ากระดอแท้ บ่แม่น5ปีบ่
บ่แม่น
บ่แม่นเจ้ากินข้าวแล้วบ่
กินได้
แข้วเป็นหยังอะน่ะ
แข้วว่อง
แข้วว่อง แม่นกินขนมหลายบ่แข้วน่ะสิไปเบิดเลย หึ บ่ แข้วเจ้าน่ะแม่นกินขนมหลายบ่น่ะ
โดย
โดย เออ เข้าโรงเรียนแล้ว เข้าโรงเรียนแล้วบ่
ยัง
ยัง สิไปอยู่บ่ปีนี้
บ่
บ่ไป สบายดีป้าลุงดู
สบายดี
สบายดีป้าลุง
เจ้าชื่อหยัง
เจ้าชื่อหยังวะพังเอาพี่น้องเอ้ยเพิ่นถามว่าเจ้าชื่อหยัง เด็กน้อยฉลาด ฉลาดน่าฮักเนาะกล้าเว้า กล้าเว้ากล้าแสดงออกว่าซั่นซะเป็นเด็กน้อยที่ว่าอัจฉริยะพี่น้อง <laughs> อัจฉริยะ เออกินอยู่บ่ขนมนี่
กิน
ข้อยได้ขนมได้มาฝากเจ้า กินเป็นอยู่
ฮะ
กินเป็นอยู่บ่ เบิ่งข้อยสิแกะให้กิน
แล้วซื้อมาแต่ไส
อิหยังอันนี้
ฮะ
อิหยังอันนี้
ดิโด
ดีโด แม่นบ่ดีโดอันนี้ได้ใส่อิหยังอัน
ปีโป้
ปีโป้กับดีโด
ปีโป้
เจ้าสิกินหยังข่อยสิแกะให้
กินตัวนี้
ตัวนี้บ่กินบ่
กิน
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
โดย
ข่อยสิแกะให้ เจ้าน้อยเจ้าเว้าหลาย คอจะสิแห้ง ข่อยสิแกะให้เจ้ากินก่อน เจ้ากินข้าวเที่ยงแล้วบ่
กินได้
กินกับหยัง
กินกับข้าว
เจ้าอยู่กับพ่อสองคนนี้
โดย
แม่เจ้าเด้ซะ
แม่ปะ
แม่ปะ
โดย
ปะผู้ใด
ปะเฮา
เอา ข่อยเอาให้กิน
ฮะ
เอาน้ำนี่
มา
เฮ็ดแนวใดเอา เออ ใช้เบิ่งอะเฮาน่ะ อุ้ยเฮาหลายอีหลี แล้วเฮามาแต่ไสอะน่ะ
ติดเด่นเฮียน
ไปเอาเฮานำหมู่บ่
โดย
เออกินกิน กินหลายๆ คิดฮอดอยู่เคยเห็นแม่เจ้าอยู่บ่ อยากมีแม่อยู่ บ่อยากมี
เฮาอยากเอาแบบเจ้า
อยากเอาแบบ
อยาก
เอาแบบบ่าวนี้เอาแนวใด
เอาคน
เอาคน ห่วยมาสร้างว่าแท้สิให้บ่าวอยู่นำบ่ เอาบ่าวแอได้ซะไปไว้ไส
ไว้ ให้ เอาบ่าวแอไป
ครับสิเอาข่อยมาอยู่นำแล้วบ่าวแอได้สิไปไว้ไสซะบาดนี้
เอาไว้อยู่บนนอน
โอ้ เอาไว้อยู่บ่อนนอน <laughs> จะแพงอยู่บ่าวแอน่ะ
แพง
แพงบ่ โอ้ยแพงบ่าวแอแล้วก็อย่าแล้วซะ ข่อยได้จะแพงอยู่
แพง
เอาฮะก็เห็นกันคือสิแพงไวแท้
แพงคือกัน
เจ้าถามชื่อข่อยบ่ จะเคยเห็นอยู่บ่ บ่เคยเห็น หน้าตาข่อยคือโจรอยู่บ่
บ่
บ่คือบ่
คือ
คือ หน้าตาคือโจรบ่หรือบ่คือ
คือนี่เจ้าตามถนนแม่นโลดตำรวจ
อ๋อคือตำรวจ บ่ ข่อยน่ะหน้าตาคือตำรวจติ
อะไรมาจับพ่อหาได้
เออ เอาไปหยังอยากสิจับพ่อเจ้า
แต่จับพ่อหาได้
เจ้าอยากจับพ่อเฮาได้ว่าซั่นจับเป็นหยังก็จับพ่อเจ้าเจ้าสิอยู่กับไผซะบัดนี้ บ่ จับพ่อเจ้าเจ้าสิอยู่กับไผ
อยู่คนเดียว
เว้านี่บ่ได้ค่าพี่น้องเอ้ยถามหยังบ่ได้ค่า เนาะ เออ ถามหยังบ่ได้ค้างได้ค่าแต่ว่าเฮาก็ <coughs> มื้อนี้ก็เฮาก็ได้มีโอกาสได้มาเห็นเพิ่นนี่แหละเนาะได้มาพ้อ น้องว่าซั่นซะ สายไหม ครั้งแรกแล้วก็ทั้งตำอิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะ เพราะว่าบ่าวแอเพิ่นก็เคยชวนมาอยู่เทื่อหนึ่งแต่เฮาบ่ได้มา
เจ้าชื่อหยัง
บ่าวลาวพาเพลิน เว้าดู
บ่าวลาวพาเพลิน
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 โดย บ่าวลาวพาเพลินบ่แม่นบ่าวลาวพาพื้น
บ่าวลา
บ่าวลาว
บ่าวลาว
พา
พา
เพลิน
พื้น
เพลิน
พื้น
โดยบ่แม่นพื้น เว้าซะเสียหายเบิดบ่าวลาวพาพื้นว่าซั่น
เล่นนี่ผ่าพื้น
<laughs> โอ้ยสิมาเปลี่ยนชื่อให้ข้อยบ่าวลาวพาพื้น
บ่าวลา
บ่าวลาว
บ่าวลาว
พาเพลิน
พาพื้น
ยังออกพาพื้นอีกอยู่โอ้เอาง่ายๆซะบ่าวรอน
บ่าวรอน
นั่นมันคือเว้าง่ายแท้ซะเนาะอันนี้บ่เว้าง่ายพี่น้องเอ้ยจำได้แม่นตัวนี้ มันยาวโพดบ่เจ้าจังเว้าบ่ได้บ่าวลาวพาเพลิน
บ่าวลาพาพื้น
ยังออกพื้นคือเก่าอยู่เอาเซาๆเสียเบิดเลยพี่น้องเอ้ยก็บ่อยากพาได้พื้นมือด้านเบิดเลยนี่
บ่าวลาวบ่าวลาวพาพื้น
โดยเพื่อนจะมีโทรทัศน์เบิ่งอยู่นี่
นี่
มีบ่โดยได้ใช้โทรทัศน์
เส้นถ่ายที่เพื่อน
โอ้โทรทัศน์อยู่เทิงเฮือนนี่มีตู้เย็นบ่เฮือนเจ้า
นี่
ต้มไก่ข่อยกินดีกว่า
บ่มี
บ่มีไก่อ้าวคือว่าบ่มีไก่
เจ้าอย่าหาว่าว
เว้าหยังพี่มาเบิ่งหันมากล้องเว้าหยัง
เจ้าอย่าเว้าเจ้าอย่าหาว่าสิพ่อห้าว่าพ่อเป็นหลักไก่ของเขาตัวเองตำรวจจะพ่อเขาได้หนา
เอ้าข่อยบ่ได้เว้าข่อยถามอยู่ซื่อว่าข่อยสิชวนเจ้าว่าข่อยมาหาเจ้าให้เจ้าต้มไก่สู่ข่อยกินข่อยบ่ได้ว่าให้พ่อเจ้าไปลักไก่มาต้มสู่กินข่อยถามว่าเจ้ามีไก่บ่ต้มสู่ข่อยกินแหน่ข่อยว่านะ
บ่มีไก่
โดยบ่มีอะไรก็อย่าเนาะก็บ่ได้ว่าให้พ่อเจ้า <coughs> เข้าโรงเรียนห้องใดล่ะ
ฉันให้บ่เฮาเข้าบ่อน
สิบ่คิดฮอดพ่อบ่ไปอยู่โรงเรียนน่ะบ่
คิดฮอดหันไปหาอยากเข้าโรงเรียนเฮาก็แบหาเงินไปหาเฮาก็บอกว่าพ่อเฮาขอเงินไปซื้อขนมเฮาก็เข้าห้องดูบานหั่นเด้
โอ้โห
เฮาก็ขี่รถถีบไป
ขอเงินพ่อไปกินอยู่โรงเรียนไปซื้อขนมบ่แม่นบ่
แม่น
แซ่บอยู่น้ำน่ะบ่แซ่บ
ไปแซ่บ
มันบ่แซ่บข่อยสิเอาคืนเบิดเลยได้ <laughs> ให้บ่ให้ข่อยเอาเมื่อบ่
ให้
เอาบ่แซ่บจะให้เอาคืนเบิดเอากินนี่เบิ่งดูซะกินปีโป้เบิ่งดู <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ดี ความน่ารักน่าชังของน้องนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่มีแม่อยู่แต่กับพ่อตั้งแต่แม่ปะไปแม่ทิ้งลูกไว้ให้อยู่กับพ่อตั้งแต่อายุ11เดือนพี่น้องเอ้ยเอาวางไว้ก่อนนี่นะเอานี่เฮ็ดได้เอา
ได้
โดยเอากินเบิ่งกันนี่ <coughs> แม่นี้ไปพุ่นแหละฝั่งไทยพุ่นแหละตั้งแต่อายุ11เดือนว่าซั่นซะเนาะปล่อยให้อยู่กับพ่อเพิ่นสองคน <coughs> ก็เป็นเด็กน้อยกำพร้าพี่น้องเอ้ยกำพร้าแม่เนาะแต่ว่าบ่ได้กำพร้าพ่อ
เจ้าฮู้บ่เฮาชื่อหยัง
ชื่ออีหยังเนาะ น้องอีหยังเนาะจำบ่ได้เลย น้องอีหยังก็ น้องสายได้ซั่นบ่
บ่แม่น
สายหยังซั่น
ใช่ไหม
สายไหม น้องสายไหม น้องสายได้
บ่แม่น
<laughs> บ่แม่น
น้องสายไหม
น้องสายไหม <coughs> เมื่อบ่นำบ่าว บ่าวมีลูกสาวผู้หนึ่งเด้ผู้ใหญ่ใหญ่กว่าเจ้า ไปเป็นน้องเราบ่ ก็มีน้องก็มีลูกชายอีกผู้หนึ่งน้อยกว่าเจ้า
หาย่านเจ้า
สิให้เจ้าเมื่อเอาน้องให้เมื่อบ่ เป็นหยัง
ย่านจะย่านเจ็บปวดคอ
ว้าวเว้าไปละบาดก็แบบสิเฮ็ดแนวนั้นแนวใด เนาะสิไปเฮ็ดข้อยก็ย้านตำรวจจับคือกัน <coughs> มีคนมาหาหลายบ่ บ่มีบ่
โดย
จะมีเงินเท่าใดเดี๋ยวนี้ติดตัวเจ้า
300,000
เงิน300,000ใช้เงินน่ะ
เงินอยู่นำพ่อเฮา
มาข่อยขอแหน่300,000
เงินเจ้าก็มีเลย
ข่อยมีเงินบ่หลายๆได้ข่อยสิให้เจ้าไปซื้อกินขนมนี่เวลาจะไปโรงเรียนเด้อ มีเงินบ่หลายนี่ข่อยมีเงินอยู่10,000กีบ สิให้เจ้าไปซื้อ ขนม เท่าใดนี่
แสนกีบ
บ่แม่น
ฮักก็บ่ฮู้
อ่ะ เอาสิให้ไปซื้อขนม
ให้พ่อเฮา
นี่เอาไว้นี่แหละ
เมื่อ
เจ้าไปซื้อขนม <coughs> จักหน่อยหลายๆดอกพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ดอกมันก็สิน้อยหั่นแหละเนาะเฮามีเงินบ่หลายพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่า สำหรับผู้ใดผู้หลักผู้ใหญ่อยากช่วยเหลืออยากสนับสนุนอยาก ให้เป็นน้ำแรงน้ำจิตน้ำใจน้องก็ติดต่อเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อเนาะผู้ใดที่ว่ามีน้ำจิตน้ำใจว่าซั่นซะ อยากให้น้องก็ติดต่อมาพี่น้องเอ้ย เนาะ แต่ความกำลังเป็นตาหักตาแพงเจ้าบ่ได้ดื้อหรอวะ อย่าดื้อเด้อ ฟังความพ่อเด้อ
เฮาบ่ได้ดื้อ
โดยฟังความพ่อบ่ให้เถียงพ่อเด้อ ให้แพงพ่อเด้อ ให้หักให้แพงพ่อ หลายๆ เด้อ โดย
เฮาว่าไหน
ไผสิเว้าอื้อโดยว่าสิ
เฮาก็ว่าเออแล้วเฮาใหญ่
<laughs> เอาใหญ่
คนไหนก็ว่าเออ
เออกันใหญ่ว่าอื้อ ปิดคลิปให้ข่อยแน่นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อป้าลุงเอ้ยว่าสิ
ให้จุ๊บจิ๊บแท้ให้จุ๊บจิ๊บแท้นะเด้อป้าลุงเอ้ย
เจ้ามีคือว่าเจ้ามีช่อง YouTube ของเจ้าอยู่บ่ มีอยู่ ฝากช่องเจ้าหน่อยไหม ฝากไปติดตามช่องน้องสายไหมเนี่ยเด้อป้าลุง เว้าดูฮะ
เว้าบ่เป็น
พังเบิ่งปากข่อยสิบอกฝากไปกดติดตาม
หากดติดตาม
พี่เลียบังกล้องนำ ช่อง YouTube
ช่อง YouTube
ของน้องสายไหม
ของน้องสายไหม
แน่เด้อ
แน่เด้อ
ป้าลุง
ป้าลุง
ยกมือนำ
ลุง บ่เอาปิดคลิป
ปิด
ปิดเลยแหละ
เว้าในแม่ปิดคลิปกันนี่ นี่แหละนี่เว้าเลยแล้วนี่ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อป้าลุง
ให้ปิดคลิปให้เด้อป้าลุง
ขอบมกขอบใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชม
ขอบคุณขอบใจเด้อให้คลิปที่ชม
เอามาปีกว่าไปยืนนะกับบ่เห็นแล้วเนาะ เอา
มาคลิป ปิดคลิป ปิดคลิป
บ่ได้พี่
ถ้าปิดแบบไหน
พี่ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใดตัดผมให้น่ะ
พ่อเฮา
พ่อเฮาว่าซั่น คือบ่ตัดหัวโล้นโลดเนาะ เฮาหลาย เฮาหลายก็แท้หัวโล้นเลยเป็นหยัง โอเคเด้อพี่น้องเด้อ จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เลยเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อเนาะ ฮะ
ไผได้ปลาเตียง
จักแล้วข่อยบ่ฮู้นำเจ้าเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน หมาไผอันนี้
หมานุ้ย
หมาเจ้าน่ะบ่ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไปแล้ว สำบายดี สำบายดี งอมก็บ่กินก็เป็นหวัด ข่อยเป็นหวัด <laughs> ไปแล้ว สำบายดี สำบายดี
มาเปิดคลิป